คุณนั้นควรที่จะเดินหน้าต่อนะคะ move on นะคะ แล้วก็เหมือนเป็นพลังงานที่แบบ สู้มีความหวัง นะคะ พลังงานความรักเนาะ ความรักเนี่ยค่ะ คือเหมือนกับความรักครั้งนี้เป็นความรักที่มีคุณค่านะคะ คุณจะรู้สึกว่ามันคู่ควรกับการทุ่มเทนะคะ การรอคอย เพราะนั้นพลังงานเหมือนอยากให้คุณ ดำเนินต่อไป เดินหน้าต่อไปอย่ารู้สึกท้อ มีพลังงานความรักครั้งใหม่ขึ้นมาว่า คือเหมือนบทใหม่ค่ะ ในชีวิตเนาะ ในเรื่องของความรักของคุณนั้น ได้เริ่มต้นหรือกำลังจะเริ่มต้น นะคะ คือไม่ว่า เป็นคนรักนะคะ คู่รักคนใหม่เลยค่ะ หรือพูดถึงความสดใหม่ก็คือณปัจจุบันเนี่ยแหละค่ะ นะคะ เป็นพลังงานดีๆนะ พลังงานณปัจจุบัน นะคะ สถานการณ์ความรักสามเศร้าเนาะ หรือว่าบุคคลที่3ได้ การที่อาจจะไม่ใช่เพียงแค่คน2คน แต่ไปมีความเกี่ยวข้องกับผู้อื่น นะคะ ที่อาจจะเข้ามาขัดจังหวะนะคะ หรือว่าเข้ามาทำให้ต้องเกิดปัจจัย หรือว่าทำให้ ศักยภาพระหว่างคุณกับเขาหรือในความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ มันอาจจะ ต้องแบบลดลงอะ ศักยภาพลดลง หรือว่ามีปัญหาที่ทำให้การดำเนินไปของความสัมพันธ์เนี่ย มัน ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะคะ หรืออาจจะมีอุปสรรคที่จะต้องเหมือนเผชิญนะคะ ไพ่อยากให้คุณระมัดระวังในเรื่องของการเหมือนยึดติดเกินไปอะค่ะ นะคะ ยึดติดไม่สามารถ move on ได้ เพราะนั้นพลังงานเนี่ยคืออยากให้คุณ move on เดินหน้าต่อ นะคะ พลังงานที่ระวังในเรื่องของการแบบอาจจะเอาใจไปยึดติดกับใครคนใดคนหนึ่ง ความสัมพันธ์หนึ่ง นะคะ หรือมีพฤติกรรมที่เสพติดนะคะ เสพติดจนมันเหมือนส่งผลน่ะ พฤติกรรมบางอย่างเนาะที่อาจจะส่งผลต่อ ความรักความสัมพันธ์เนาะหรือชีวิตรักของคุณนะคะ มีพลังงานที่พูดถึงในเรื่องของการปรับสมดุลนะคะ คือเหมือนจะต้องทำให้เกิดความสมดุลเท่าเทียมนะคะ ทั้งในเรื่องของทางกาย ทางใจ ทางความรู้สึก และรวมไปถึงความผูกพันเนาะในเรื่องของจิตวิญญาณ นะคะ เพราะนั้น สิ่งเหล่านี้ค่ะ ก็จะช่วยให้ความรักความสัมพันธ์นั้นยั่งยืนนะคะ พลังงานที่อยากให้มีความคิดที่เป็นบวกนะคะ มีแรงศรัทธามีความเชื่อ นะคะว่า คุณจะได้พบเจอความรักความสัมพันธ์ที่ดีอย่างแน่นอน เพราะนั้น สิ่งที่เจออยู่ถ้ารู้สึกว่ามันมีปัจจัยอุปสรรคปัญหา สิ่งที่พิจารณาแล้วอ่ะ บางครั้งเนี่ยคุณยึดติดกับบางอย่างเกินไปไหม บางเรื่องเนี่ยถ้าเราเลือกที่จะเป็นอิสระจะดีกว่าไหม คือยังอยากให้มีความหวังนะคะ พลังงานในเรื่องของการเปิดตาเปิดใจอะเนาะว่า คือเหมือนอย่าลุ่มหลงจนไม่เห็นข้อผิดพลาดนะคะ หรืออย่าปิดหูปิดตากับบางเรื่องอะค่ะ นะคะ เพราะนั้นพลังงานของการเรียนรู้อะนะคะ การเรียนรู้การเข้าใจว่าคนคนนั้นจริงๆแล้วเขาเป็นยังไง นะคะ พลังงานที่บางครั้งก็อาจจะรวมไปถึงการเปิดใจด้วยนะคะว่า บางคนเนี่ยถ้าเขาเข้ามาแล้วเนี่ยเนาะ เขาก็อยากจะเหมือนแสดงความเป็นเขาอะให้กับคุณได้เห็น ก็ลองเปิดใจ นะคะ พิจารณาดูนะคะ แล้วก็ค่อยไปศึกษานะคะ เพราะนั้นเหมือนเป็นพลังงานที่อยากให้คุณลองเชื่อมั่นด้วยนะคะ ลองเชื่อมั่นแต่เราไม่ได้เชื่อมั่นในลักษณะที่งมงายลุ่มหลงนะคะ จนเหมือนยึดติดแล้ว คือเหมือนไม่มีอิสระอะไรแบบนั้นนะคะ พลังงานของความเป็นคู่นะคะ มองว่าคนที่คุณจะได้เจอเนาะ หรือว่าอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ ถ้ารู้สึกว่าเป็นไปในทิศทางลักษณะนี้นะคะ คือเป็นพลังงานของความเป็นคู่นะคะ พลังงานที่ใช่ พลังงานที่เหมือนมีความศักดิ์สิทธิ์นะคะ ศักดิ์สิทธิ์คู่ควรนะ หรือว่าเหมือน คือมีมาเพื่อคุณนะคะ พลังงานที่อยากให้โฟกัสนะคะ หรือว่า ลองพิจารณาดูค่ะว่าคุณนั้นต้องการอะไรจากความสัมพันธ์ครั้งนี้ นะคะ อย่ารู้สึกหวาดกลัวกับสิ่งที่ยังไม่ได้เกิดหรือกังวลกับอนาคตมากจนเกินไปนะคะ คุณสามารถพิจารณาค่อยๆดูว่าโอเคแหละ เราเหมือนเรามีอะไรเราอยากจะดึงดูดความสัมพันธ์ในลักษณะไหน นะคะ เพราะนั้นดูแล้วพลังงานเนี่ยค่ะ คือเหมือนกับว่าคุณจะมีโอกาสเนาะที่จะได้เริ่มต้นใหม่นะคะ ขอ confirm แล้วกันว่าลักษณะของเขาคนนี้นะคะ เป็นยังไง พลังงานนะคะ เมษสิงห์ธนู เมถุนตุลกุม พลังงานของคนที่มีความ แข็งแรงอะค่ะนะ แข็งแรงทั้งกายและก็ใจ บางคนอาจจะชอบควบคุม มีความเป็นผู้ใหญ่อะค่ะนะคะ หรือเขาอยู่ในวัยกำลังสร้างเนื้อสร้างตัว วัยสู้ชีวิต เป็นคนที่อาจจะพอมีทิฐินะคะ มีทิฐิพอสมควร นะคะการควบคุมของเขาเนี่ยมองว่าเขามีกลยุทธ์นะคะ ในการที่จะควบคุมคนควบคุมสถานการณ์ กลยุทธ์ของเขาเนี่ยมองว่าไม่ได้ดุดันแต่มีความอ่อนโยนนะคะ มีพลังงานที่ใช้ปัญญาควบคู่ในการจัดการรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ มองว่าคนคนนี้นะคะ เขาอาจจะอยู่ไกลจากคุณเนาะ อยู่ทางไกลหรือว่าเขาอาจจะทำงานที่มียานพาหนะ ต้องมีการเดินทางอะค่ะนะคะ มีการเดินทางไปนู่นมานี่ แล้วก็พลังงานของเขาอะเป็นการเดินทางที่ มีแต่งานทั้งนั้นเลย เดินทางไปเพื่องานนะคะ คุยงาน แล้วก็มองเห็นถึงพลังงานของการขยับขยาย เหมือนประมาณว่า เปิดสาขาสร้างสาขาทำให้เหมือนสายงานของเขาอะค่ะ พัฒนาขึ้นดีขึ้น เพราะว่าเป็นพลังงานของการเดินทางไปพร้อมกับงาน แล้วมันเหมือนนำมาซึ่ง รางวัลบางอย่าง นะคะ เหมือนเป็นรางวัล เป็นการเฉลิมฉลองความคืบหน้าค่ะ ความคืบหน้าสิ่งที่ดีขึ้น มีไฟนะคะ คนคนนี้มีไฟ แล้วแน่นอนเห็นถึงความกระฉับกระเฉงคล่องแคล่วของเขา แต่งเนื้อแต่งตัวดี น่าจะเป็นคนที่แบบ คือมีหน้าที่การงานที่ดีนะคะ และที่บอกว่าดูมีทิฐิเหมือนกันเนี่ย ก็คือเขาน่าจะเป็นคนที่ยุ่งหรือว่ารับมือกับอะไรเยอะ อาจจะมีปัญหาหลากหลายที่ต้องจัดการรับมือ แล้วก็เป็นคนที่ มีภาระหน้าที่นะคะ เพราะนั้นเขาเลยอาจจะเป็นคนที่โฟกัสในสิ่งที่เป็นงานเป็นการปัญหาอุปสรรคมากกว่าที่จะแบบเอาอกเอาใจผู้อื่นนะคะ เพราะนั้นพลังงานของความหวานซึ้งเนี่ย ก็อาจจะแบบไม่ได้เยอะอะไรมากนัก แต่มองว่าความจริงจังของเขาเนี่ยนะคะ เต็มร้อยมากๆนะคะ แล้วก็คนที่เหมือน คือมองความมั่นคงอะค่ะ เก่งงานนะคะ